สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดไสล่ะ ฮอดวางนี่ครับพี่น้อง บ้านสาวแห ตำบลสาวแห อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ระยะทางประมาณ 120 กิโลพี่น้อง มาฮอดปั๊บกลับมาเจอลิงน้อยแล้วครับพี่น้อง มาเจอแมวโลด
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอ้า
น้องฟ้าใสค่ะ
นอนอิ่มไปเนี่ย ว้าย สิวขึ้น ว้าย สิวขึ้น ว้าย
โอ้ย
ลูกสาวสิวขึ้น ว้าย
เดี๋ยวก็เซา
เออ ก่อนสิเซาสิว เอาเลือดออกลูก
บ่ออก
มันบ่แม่นเลือดบ่ อิหยังซะ
น่าจะล้างหน้าบ่หลอน
โอ้ย ก่อนสิเลือด มันบ่หลอนลูก เอาผ้าเช็ดออก
อย่าพึ่ง
ก่อนสิเลือดออกแล้วแก้มออกก่อน แก้มมันจักโลเลยนะ โอ้ย
แก้ม 10 โล
เฮ็ดหยังอยู่นี่
กำลังอาบน้ำหัวกันแล้วค่ะ กำลังแต่งตัว
อ๋อ แล้ววังเช้านี่บ่ได้เช็ดหน้าเช็ดตาติ
บ่ค่ะ นอนเลย
อ้าว คือเป็นจังซั่นบัดนี้
ของแท้แท้ว่า ของแท้ ของแท้
โอ้ย แล้วก็สิวขึ้น เป็นสาวเป็นนางบ่ได้เด้ ลงกันต้องเช็ดต้องนั่นเด้ อยากนอนติวังเช้านี่
แม่นค่ะ
สภาพถ่ายตาคือเออเออเอออยู่ พี่น้องครับ ผมสิบอกเลยครับ ลูกสาวนี่ ถ้ามันงอแงนั่นเด็กน้อยผู้หนึ่งครับ เว้ย อิหยังก็บ่เอาจ้ะ บ่เอาหยังจักอย่างจ้ะ
บ่เอาหยังจักอย่างค่ะ
มีแต่สั่งห้ามพูดอย่างเดียว
ค่ะ
มีแต่สั่งห้ามเว้า มือจูบปากอย่างเดียว จักมื้อสิมากอกทับหัวมันอยู่
โอ้ แม่นบ่ล่ะ ก็เลยจู้
ทุกอย่างนั่นแหละ บ่เอาหยังจักอย่าง บ่รู้เรื่องหยังทั้งสิ้น ลืมทุกอย่าง ลืมหน้าลืมหลัง โป่งลงเปงเลงปางลาง
โป่งลงเปงเลงปางลาง
เมื่อคืนนี่ขึ้นจักฉาก
สองค่ะ
ฉากแรก
ฉากหนึ่ง ฉากแรก
เอาลูกก็ได้ขึ้นเร็วแท้
แล้วก็ฉากเจ็ดค่ะ
ป๊าด หลังจากขึ้นฉากนั้นก็นอนยาว
นอนยาวจังไหนเราบ่ได้นอนเลย
เป็นหยังคือบ่นอน
ย้านละตกฉาก
ย้านตกฉาก
บ่แม่นท่าน แต่เกียรติขึ้นฉากสาม ฉากเดียวแม่นบ่ล่ะ แล้วหลังลงมาหลังก็นอนเลย
ขึ้นกับไผ
ขึ้นกับพี่ฮักแพงค่ะ แต่ว่าบัดทีนี้เน่ๆไปขึ้นกับพี่ฮักแพง แล้วก็เลยได้มาขึ้นฉากหนึ่งกับฉากเจ็ด มันก็เลยแบบ
ฉากหนึ่งขึ้นกับไผ พร้อมพี่อุ๋งอิ๋งแม่นบ่
พี่อุ๋งอิ๋งบ่ได้ขึ้นค่ะ
บ่ เป็นบางมื้อ ลำเรื่องอันหยังเมื่อคืนนี่ พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้จักเรื่องหยัง
สังทองคือเก่าบ่คะ
เรื่องหยัง เว้าดีๆ เรื่องหยัง
สังทอง
สังทองหยัง
สังทองผีบ้า
เป็นหยัง อัน ผู้ใดเป็นผู้ใดแสดง ฮู้บ่
พ่อต้นบ่
เออ เป็นไง เราเล่นดีบ่ เป็นตาอยู่หัว อดหัวได้บ่ ลูกอดหัวบ่
ได้แล้ว เตยไล่คักนะ
เป็นหยัง
ดอกงับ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  แล้วบ่ฟ้อนเลยแหละ ลืมฟ้อนเลยล่ะหัว
แล้วนั่นแหละเขาเอิ้นว่าคนเล่นสมบท เวลาเห็นบ่ เวลาเราลงเวทีคนละคนเห็นบ่
จ้ะ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนตีบทแตก บทนั่น สมมัน เขาเอิ้นหยัง สมมันบทบาท อีหล่าหัวเพิ่นอยู่ติ
หัวนั่นแหละ
เป็นหยัง
เป็นเดาเนาะ
โอ้ย เงือดไหล เราได้ขึ้นฉากกับเพิ่นบ่ยังขึ้นได้เจอบ่
ไม่ได้ บ่ได้ขึ้นฉากนำกันค่ะ
ผู้ใดก็อดหัวบ่ได้ดอกผู้ใดก็หัวบ่แหละแต่เจอ กินข้าวแล้วบ่นี่
ยังเลยค่ะ
บ่ต้องกินดอก ลดทุนอีกจักหน่อย
อุ๊ยคือละขาวแท้
เออก็ขาวเลยเจ้าของบ่ได้ตากแดดเนาะ
ตัวแท้ขาวกว่าในกล่องเด้อค่ะ
ส่วนพี่น้องบอกพี่น้องเนี่ย ตัวแท้สวยนะจ๊ะบอกเนี่ย
ตัวแท้สวยกว่านะคะ
ขาวบ่
เพราะว่าหนูอาบน้ำแล้ว แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่สระผมหรอกหัวกระสระมื้อวานแม่พ่อ
เห็นพ่อหมอดไป
เห็นไหม หิวข้าว
หิวข้าวแหละ นี่ ร้านข้าวมีอยู่หรอก กินหยังกินบ่ ไปสั่งเดี๋ยวไปให้แม่ไปจ่าย
อย่า
ไปสั่งเดี๋ยวแม่ไปจ่าย
อย่า
ไปสั่งเดี๋ยวแม่ไปจ่าย
เดี๋ยวก่อน
อีหยังอ่ะมึงเว้าหยังอะ เว้าหยังอ่ะ เว้าหยังสิเว้าหยังสิขายหยังพ่ออย่าไปหาเอ็ดเด้อไปหากงหาแกงเด้อ
บ่มี บ่ได้ขาย
เห็นหยังก็ให้ฮุบให้เงียบ ถ้าเห็นหยังเห็นพ่อเว้ากับไผก็ว่า FC
เออ
ส่วนมากสิเป็น FC
ที่แม่ยืนอยู่นั่น
บ่ส่วนมากเข้าใจบ่พ่อสิบอกโค้ชบอกวิธีไว้
ก็ได้
สวัสดิ์ย่างผ่านเห็นพ่อหยังนี่ เห็นพ่อบอกกับอันแม่ยิ่งแต่ว่า FC
หาเว้า FC
FC เขาจะห้ามเด็ดขาดอย่าไปเอ็ดคือพวกพี่สมปองพวกรุ่นพี่เขาบ่ได้ เข้าใจบ่ส่วนมากเป็น FC พ่อก็บ่มีหยังหรอกคุยเล่นคุยหยังซื่อๆบ่มี
ไม่ได้ ว่า มันสีขาวอะ
<laughs> คากอีดอก มานี่มานี่พ่อสิพามามึงมานี่แป๊บนึงว่างไว้ พ่อสิพามาลูกอยากเป็นคนดังอ่ะลูกต้องมานี่
ควันเต็มเลย
สวัสดีครับอ้ายไอ้ซ้ายครับ
ครับ
นี่ถ้าลูกอยากเป็นคนดังเนี่ยมาตรงมาทางนี้ลูก
พี่พ่อเฮ็ดหยังกินน่ะมื้อนี้
นี่ บอกลูกบอกเต้าแม่ไอ้ บอกแน่น
มักไว้แต่เมื่อคืนมันเป็นเสีย
พ่อแม่พ่อแม่นั่นนี่พ่อ
ฮะ
อีพ่อเพิ่นอยากเป็นคนดังบอกวิธีสอนลูกเนี่ยเจ้านั่นนั่นไหนวิธีคนดังน่ะบอกลูกบอกเต้าเนี่ย
บ่ยากเด้เอาเตามาเอาถ่านมา
เออยังต่อ
กับไฟ เปลี่ยนตัวคนดัง
จุด
เป็นมอคนดัง เด็กน้อยมันบ่ฮู้ได้อ้าย
เห็นบ่
เฮาเล่นน่ะมันงงแน่ นี่ครับพี่น้องบอกไปเลยครับ เอากดเขา
แม่หิวข้าวบ่
ไฟถ่ายบ่ได้เด้ไฟ
เป็นหยังอ่ะ
มันรุนแรง
ยังสิ
สมสิบ่อยฟังได้พี่น้องเด้ออัน นี่ครับไอ้คำมอดนี่เรา เป็นคนดังอีหลีครับพี่น้องดังไฟแล้วก็อีกอย่างก็ เราเป็นคนมักเอ็ดกีดเอ็ดอยากเลยพี่น้องตอนบ่แม่นตอนหน้าคลิปหน้าหยังนะพี่น้องบ่แม่นนะครับเรื่องจริงนี่เราเอ็ด อีหลีเลยพี่น้อง เอ็ดบ่ปัญญาปัญญาเอ็ดอีหลีส่วนมากเราจะถูกบังคับดอก <laughs> แม่นบ่
เสียบี้เลย
โอ้ย นี่
เสียบี้พาเพลิน
เจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้ เพิ่นเอาหมูมาจะหมักไว้บ่
แม่น หมักไว้แต่เมื่อคืน
อันนี้พริกไทยหรือหยังนี่
พริกไทย
นี่ครับพี่น้อง เด้อลูก ไปจกข้าวมา ตัวมากินกับพ่อมอดกันเลยตัว เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ใส่ ใส่ ยังกด นี่เห็นบ่นี่ เมื่อฟ้าใสเจอคนดัง ก็อย่าลืมเด้อ อย่างที่พ่อบอกนั่น ผมบอกไว้แล้วนี่ อ้าย อันเวลาพ่อสอนแม่นบ่ เฮาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เวลาเห็นพ่อเว้ากับแม่ญิงกับหยังก็ตาม อัน FC น่ะคือ FC เฮาก็เป็น มีแต่เรื่องงาน ห้ามไปบอกแม่ มันแม่นบ่ แม่นความแม่นว่าบอกลูกบอกหลานเนาะ คือ
ตายเฮ็ดหยัง
เวลาผมเห็นน่ะ เวลาเพิ่นเห็นผมอันเว้ากับแม่ย่าแม่ญิงไงนะ ผู้สาวผู้สาวมันคือ FC ส่วนมาก เขามาทักมาทายก็อย่าไปบอกแม่บอกหยัง เออ เนาะ แม่น อย่าไปบอกแม่นั่น เห็นพ่อมอดพ่อหยังคือกัน เธอเห็นพ่อมงพ่อมอดเพิ่นก็มีแต่ FC แฟนคลับนายเนาะ เออ
ร้องเพลงสดให้ฟังหน่อย
เอาร้องให้เพลงมานั่งไงร้อง
สดๆ เพลง
สดๆ ลูก เอาเป็นหยังคืออยากฟัง เป็นหยัง
เอาก็อยากฟังเสียงสด
ๆ เอาว่าบอกเป็นตาดีใจแท้
เพลงอีหยังเนาะ
เจ้าจะฟังเพลงหยังบอก ลูกสาวเขาร้องได้เบิด
แล้วเพลงหยังก็ได้
บ่ร้องบ่ได้เพลง ร้องบ่ได้เพลง
<laughs> เห็นบ่ลูกข่อย 5 บาทบ่ <laughs> ร้องให้พ่อมอดฟังจักหน่อยดู บ่ธรรมดาเด้ เพลงหยังก็ได้ว่าซะ
แม่นมันสุกแล้วติ
ยัง
มันสุกตั้งแต่หมักมาแล้วพ่อ
เออ
บ่
เอาร้องให้พ่อฟังดู เพลงหยังอ้าย แสดงว่าเพิ่นนี่ แสดงว่าอ้ายข่อยนี่
แล้วก็ร้องบ่ได้เทื่อ
แสดงว่าอ้ายข่อยฟังเดี๋ยวนี้ว่า เออ อีนางนี่เป็นตา เออ อีนางนี่ต้องมีหยังสักอย่าง
แล้วมีหยัง
บ่ มันต้องมีหยังสักอย่างเลยลูก ต้องมีดีมีหยังนี่แหละ
ต้องมีหยังแต่
เอา ปกติ เอา
น้องฟ้าใส
พอแล้วครับ พ่อละเป็นอะไรล่ะแหละบ่ แล้วบ่แลเด้
เอาเพลงหยังก็ได้
คือว่า
ตื่นไปเดี๋ยวนี้
คือมีแต่คนว่าแล
มันยังบ่ทันตื่นนี่แหม
แล้วมันจะตื่นเที่ยงพอแล้วก็
สามมื้อแรกน่ะหาวอยู่ หลังจากนั้นเริ่มแล้ว ร้องเพลงสดนะลูก เพลงหยังก็ได้ แบบว่าหมายความว่าลูกอีหล่าอยากร้องเพลงหยังให้พ่อฟัง พ่อให้เพิ่นฟังสดๆ นั่น เสียงสดๆ น่ะ จักเพลงหนึ่ง ท่อนหนึ่งก็ได้
พ่ออยากฟังเพลงหยัง
เอาจักสด เพลงหยัง
เสียงเราบ่ออก
เออ
เพลงลูกทุ่งนะ
เออ เอาเพลงที่นั่นเด้ เพลงที่ส่งไปประกวดนั่น
ตอนทำน
เออ
เอาหันมา เอาเลย
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง สูงบ่
มันสูงหรือมันต่ำนี่
เอา ไม่รู้ ลองดิ เอาห้องดู
แล้วสิลอง ถ้าเราลูกทุ่งมันสิผสมหมอลำได้พอ
เอา ถ้ามันบ่ดีกับพ่อมอดแล้วก็สิบอกตัว
แล้วไปเลย ลองยังก็ได้
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลื่องลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอย ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรือง ชักเหลืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดผ่องแพรวพราว
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ ให้พ่อลูกเพิ่นร้องให้กันฟังนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อย่าลืมพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มฟ้าวเข้าพี่น้อง 119 บาท พบกับเวียงนฤมล บ้านหนองแห บ้านสาวแห ตำบลสาวแห อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องเนาะ เอา ฟ้าวๆ เข้ากลุ่มพี่น้อง ผู้ใดบ่สะดวกกะเข้ากลุ่มพี่น้อง 119 บาท ผู้ใดสะดวกกะมาเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่เนาะ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ